อัปเดต 24 part 2 เกม Anime Eternal มีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราให้โค้ดไปก่อนเนาะ ในอัปเดต part 2 อันนี้มีโค้ดทั้งหมด 5 ตัวเนาะ ถ้ามีมากกว่านี้เดี๋ยวผมไปใส่เพิ่มไว้ข้างใต้ description อีกทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไว้ด้านขวาตรงนี้เนาะ ให้เห็นไว้ก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหากันดีกว่า โอเคครับ ตัวอัปเดต part 2อันนี้เนื้อหาค่อนข้างไม่ได้เยอะมากเนาะ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องตัวของ Quest Hero แล้วก็ออร่าใหม่อะไรประมาณนี้เนาะที่เป็นของสำคัญเข้ามา โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่เรื่องของ World 27 ก่อน ตัวของ World 27 มีอัปเดตเข้ามาอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือตัวของอันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูจะอยู่ตรงด้านหลังหลังเกาะหน่อย เอ้ยหลังหลังเกาะหน่อยเนาะ Hero License Quest ครับ จากตัวอัปเดต 2 อัปเดตที่แล้วมั้งมันจะเป็น rank A บวก ตอนนี้ก็มีตัวของ Hero License rank S มาแล้วเนาะ คูณ damage 10 Energy คูณ 10 เนาะ อันนี้น่าจะยากเป็นพิเศษหน่อย เพราะว่ามันอยู่มา World หลังๆ แล้วประมาณนั้นเนาะ แล้วเรื่องที่ 2 ของ World 27 ที่อัปเดตเข้ามาก็คือตัวของออร่าใหม่ครับ2ออร่าเนาะ เป็นออร่า Energy กับออร่า Damage เลย ตัวของออร่า Energy จะ drop ที่เลมเนาะ หัวสีฟ้า แล้วก็ออร่า Damage จะ drop ที่แรมเนาะ เป็นหัวสีชมพูเนาะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูในตัวแล้วกัน เป็นอันนี้ ออร่า Pink Oni Aura นะครับ มันจะเป็นออร่า damage อันใหม่เนาะ คูณมากกว่าเดิมเป็น 2.5 นะ อันเดิมเราจะอยู่ที่ Bloody Aura แล้วก็ตัวของ Spooky เนาะที่ได้จากอีเวนต์ฮาโลวีนเป็นคูณ 2 เหมือนกัน กับอีกอันนึงที่เป็นออร่า Energy นะครับ จะคูณมากกว่าเดิมเป็นคูณ 3 เนาะ จากเดิมมันจะ 2 อันมันจะอยู่ที่ 2.5 อันนี้ก็จะมีอันใหม่มาเป็นคูณ 3 นะครับ ก็มาฟาร์มกันได้เนาะ อันนี้จะเป็นออร่าของพวก End Game ระดับหนึ่งเนาะ อยู่ที่ World 27 นะครับ ตัวของ World 27 ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ World 28 ดีกว่า ตัวของ World 28 จะอัปเดตเข้ามาใหม่อีกอย่างเดียวเลย ก็คือตัวของอันนี้ Accessory ใหม่ อยู่ที่ตัวของมอน rank E นะ เดี๋ยวผมกดหยุดตีกัน เป็นรองเท้าใหม่นะครับ Queen Boots เนาะ ตัวของ stat ก็คือมันจะเอามาเป็นความเร็ววิ่ง แล้วก็ Energy ตัวคูณเนาะ ซึ่งถ้าเอาแค่ตัวของ Energy ระดับแค่ Phantom ก็เป็นตัวคูณ Energy ที่มากกว่ารองเท้าเก่าเราแล้ว ก็คือรองเท้าโปจิตะเนาะ แต่ว่าตัวนี้ส่วนนี้มันจะเป็นตัวส่วนที่เป็นความเร็ววิ่งอะครับ มันจะน้อยกว่าเนาะ เพราะตัวโปจิตะมันจะอยู่ที่ความเร็ววิ่ง 100% Energy คูณ 2.25 แต่ว่าถ้าเป็นระดับ Phantom ก็จะเป็นวิ่ง 66.7% แล้วก็ Energy คูณ 2.5 เนาะ ก็ถ้าสมมุติใครจะมาฟาร์มเอา Energy ก่อนก็เปิด Index แล้วก็ตัวของ Accessory Queen Boots อันนี้ก็ปลดตัว Phantom ไว้ก่อนก็ได้นะครับ เอาตัว Energy มาใช้ก่อนอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าถ้าสมมติได้ระดับ Supreme ขึ้นมาก็ถือว่า stat ทั้งคู่ตัวความเร็ววิ่งเท่ากันเนาะ แต่ว่า Energy คูณขึ้นมาเป็น 3.75 เลย ก็โอเค เดี๋ยวก่อนเราไปเรื่องต่อไปเดี๋ยวเรายืน AFK ตีสักหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันครับแชท โอเคครับแชทได้แล้วเนาะเป็นตัวของ Queen Boost ระดับ Supreme อันนี้ใช้เวลาประมาณนาทีผมมายืนประมาณเอารวมตะกี้เก่าๆด้วยก็จะประมาณ 5 นาทีเนาะเกือบๆ5นาทีก็ได้ละตัวของรองเท้าใหม่ Supreme ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวผมปลดอันเก่าทิ้งได้เลยเนาะอย่างรองเท้าโปจิตะอันนี้ก็สามารถลบทิ้งได้แล้วสำหรับใครที่ไม่อยากเก็บสะสมเนาะที่จริงก็ไม่ต้องก็ได้นะครับสำหรับใครที่ตีได้แล้วก็แวะกลับไปตีก็ได้เนาะประมาณนั้นครับโอเคตัว Accessory ใหม่ก็จะประมาณนี้ครับเป็น Accessory รองเท้าเป็น Energy เนาะที่ drop อยู่ใน World สุดท้ายเลย World 28 อันนี้ใครไม่ใช่ End Game ก็ไม่น่ามีปัญหาเลยเนาะหมายถึงแบบว่าก็อาจจะไม่ต้องยุ่งอะไรเนาะโอเค เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องไปที่ Dungeon Lobby 2 นะครับ เป็นเรื่องของ Dungeon ใหม่ เป็น dungeon ที่ชื่อว่า Maze Level 1 นะครับ อนาคตเดี๋ยวก็คงมี Level 2 Level 3 อะไรมาเนาะ มันเป็น Maze ก็คือตัวของเขาวงกตเดี๋ยวเรามาดูที่ของที่ได้จากเขาวงกตก่อนครับ อย่างแรกก็คือตัวของนี่ Power ใหม่ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกันด้วย Power of Maze นะครับ จะคูณ Damage อยู่ที่ 0.5 แล้วก็ Energy ที่ 0.5 นะครับ 20%โอกาส drop เนาะ ซึ่งโอกาส drop อันนี้จะในกรณีที่จบดันนะครับ ทุกทุกครั้งที่เราจบดันจะมีโอกาส 20%ที่ drop power อันนี้เนาะ ซึ่งผมก็ลงไปไปแล้วประมาณ 5 รอบมั้งแถวๆนั้น แล้วก็ยังไม่ได้เหมือนกันเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปลงกันให้ได้ละกัน แล้วก็ตัวของกล่องที่เป็น drop เหรียญก็จะ drop เหรียญของรีซีโร่เนาะ ใช่ใช่ใช่ drop ของเหรียญรีซีโร่มา แล้วก็จะมีเรื่อง rune ครับ อันนี้จะเป็น rune ระดับ 3 นะครับ เดิมทีเรามันจะมีอันนี้ Dungeon Adventure Dungeon Torment เนาะที่เป็น rune level 1 rune level 2 อันนี้ก็จะเป็น rune level 3นะครับ หลักการเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยเนาะแต่ว่าจากที่ผมเช็คตัวคูณนะ ถ้าจำไม่ผิด 3.5 เราลองมาเช็คสดๆใหม่แล้วกันเนาะ 3.75 damage 3.75 โอเค ตัวของ Phantom นะครับ มัน Phantom ของ rune tier 3 เรียกงี้แล้วกันเนาะ มันจะมีค่าเท่ากับ rune ระดับ Supreme tier 2เนาะ เท่ากับว่าถ้าสมมุติใครฟาร์ม rune tier 2 tier 2ที่เป็นระดับ Supreme ครบไว้แล้วก็ถ้าสมมุติจะฟาร์ม rune tier 3ก็มาที่ตัว Index แล้วก็มาที่ rune แล้วก็ลบทุกอย่างทิ้งหมดเลยเนาะ เหลือแค่ Supreme ก็พอ ตอนนี้ผมได้ตัว coin tier 3มาแล้ว ที่เหลือผมก็จะเป็น Energy Damage แล้วก็ luck เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัว dungeon ดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะพูดไว้ก่อนตัว dungeon จะมีกุญแจที่ได้จากโค้ดนะครับ แล้วก็ตัวกุญแจจะได้จากตัวของ Exchange Shop ที่มาแลกตรงนี้เนาะ50 ต่อวันนะครับ 50 ลงได้ทั้งหมด 50 รอบต่อวันเนาะ500 เหรียญ Exchange ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน dungeon กันดีกว่า พอเรากดเข้ามานะครับ ตัว dungeon จะมีเวลาทั้งหมด 20 นาทีนะครับ แล้วมันก็จะมีอยู่ 4 ทิศอย่างนี้เนาะ แล้วมันก็จะมีอยู่ทิศ อาจจะไม่ใช่แค่ทิศเดียวนะครับ ประตูที่เรืองแสงสีเหลืองเราเดินไปเนาะ แล้วก็กด E interact ปุ๊บ ใน dungeon นะครับ มันจะมีเวลาทั้งหมด 20 นาทีนะครับในการลง แล้วก็ตัวความยากของ dungeon เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนะ ประมาณ คือผมลองแล้วผมใช้ทีม Energy ของผมตีตัว Subaru World 27 ตาย แต่ว่าผมเอา Energy มาลงในนี้ไม่ตาย ก็ความยากมอนจะอยู่ในประมาณเลมเนาะประมาณมอน rank B rank C ของ World 27 นะที่แบบสามารถตีตายได้ประมาณนั้นเนาะก็โอเค ตัวดันนี้ก็จะมีทั้งหมด 25 ห้องนะครับ แต่ว่าตัวดันนี้ในการจบก็คือการหาห้องบอสใหญ่ที่สุด ตัวของบอสห้องใหญ่ที่สุดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องลงแบบเดินไปมั่วๆอย่างนี้ครบ 25 ห้องก็ได้เนาะ แต่ว่าเนี่ยอะอย่างนี้สมมติห้องนี้มี 2 ทางใช่ไหมบอสอาจจะอยู่ห้องซ้ายหรืออาจจะอยู่ห้องขวาก็ได้ ถ้าสมมติเราสามารถเดินไปปุ๊บ E แล้วห้องนี้เป็นบอสเลย เราก็สามารถตีจบบอสได้เลยเนาะ โดยเราไม่ต้องลงทั้งหมด 25 ห้องประมาณนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแล้วกัน ระหว่างทางเดี๋ยวผมพูดไป อันนี้อยู่ที่ห้อง 5 แล้วเนาะ ตัวของห้องบอสครับ มันจะเป็นมอนอยู่ที่มอนยืนอยู่ตรงกลางตัวเดียวเป๊ะๆเลย อย่างตรงนี้มันจะมีแบบ 5-6 ตัวบ้าง 7-8 ตัวบ้างประมาณนี้เนาะ แต่ว่าตัวบอสอ่ะมันจะเป็นห้องแบบนี้ แล้วก็จะมีบอสยืนอยู่ตรงกลางตัวเดียว ถ้าสมมติเราไปเดินตีตัวมอนตัวนั้น มันก็จะสามารถจบดันได้ตามจำนวนเลยเนาะ แล้วก็ตัวของดันเนี้ยครับ มันจะมีเรื่อง achievement เข้ามาใหม่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมหาห้องบอสก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวอธิบายอีกที ก็ตัวดันก็จะประมาณนี้เลย เป็นการบอกเป็นการชี้ทางสี่ทิศเนาะ แล้วก็เลือกประตูที่เราอยากเดินไป ถ้าสมมติเราโชคดีหน่อยเราก็เจอห้องบอสเลยอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เดินไปเดินไปเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ trick ก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่แบบประตูบอสส่วนมากมันจะแยก ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ นะบอสมันจะยืนอยู่ตัวเดียวตรงนี้เนาะ ถ้าสมมติเราตีปั๊บมันก็จะจบดัน แต่ว่าตัวของ achievement ครับ มันจะมี achievement ใหม่อยู่ 2 อย่างคือ achievement reach room 25 กับ achievement total เนาะ total ก็คือเหมือนเดิมครับ แค่เคลียร์เหมือนเดิม อันนี้ไม่ต้องถึงห้องที่ 25 ก็แค่เคลียร์ให้ผ่าน ก็จะได้ตัว achievement นี้แล้วเนาะ แต่ว่า achievement อันนี้ครับ ที่เป็น reach room 25 คือเราต้อง ถ้าสมมติเราเจอห้องบอสแล้วเนาะ เราต้องเดินเลี่ยง แล้วเราก็ไปตีห้องที่เหลือที่เป็นสีทองตรงนี้ ที่เป็นสีทองตรงนี้ เดินไปตีให้หมดทุกห้อง เท่าที่ผมเข้าใจนะ เท่าที่ผมเข้าใจนะสำหรับใครที่เจอห้องบอสแล้วได้ achievement อยู่ดีก็ฝากบอกไว้ในคอมเมนต์หน่อยเนาะ แต่ว่าเท่าที่ผมเข้าใจก็คือถ้าสมมติเจอห้องบอสแล้วเราต้องรีบไปห้องอื่นก่อน แล้วก็ไปตีห้องอื่นนะครับ พอตีครบ 25 ห้องเราก็จะได้ achievement อันนี้มา หรืออาจจะนะ อาจจะที่แค่ตีห้องบอสปั๊บเราก็อาจจะได้ quest 25 ห้องอันนี้เลยเนาะ ประมาณนั้น ตัวคูณเยอะมากๆเลยเนาะ 25% 50% 100%แล้วก็มี total ตรงนี้อีก 50 50 50 50 เป็นร้อยร้อยเนาะ แล้วก็เครดิตตรงนี้อีก 100 ก็ขอให้ทุกคนมาฟาร์มกันละกันนะครับสำหรับผู้เล่น end game เนาะสำหรับคนที่ยังอยู่แบบ World 26 อะไรอย่างนี้ หรือเพิ่งขึ้น World 27 ยังไม่ต้องลงเนาะ เพราะว่ามันยังยากเกินไปอยู่ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเป็นการหาตัวของ power ใหม่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตัวเนื้อหาเรื่องต่อไปแล้วกัน ตรงนี้ก็จะเป็นการฟาร์มของผมไปก่อนเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันนะกัน เดี๋ยวแชทผมได้อันสุดท้ายพอดีเนาะนี่เป็นตัว power ใหม่ 0.5 0.5 เนาะก็ถือว่าแค่ลงเอามาเป็นenergy กับ damage เสริมนิดๆหน่อยๆเนาะโอเคครับตัว maze ก็จะประมาณนั้นเลยเหมือนในคลิปตัวอย่างนิดหน่อยเนาะก็ตัวบอสก็มีโอกาสเกิดทั้งก่อน wave 25แล้วก็ไม่ใช่ wave 25เรียกว่าห้อง 25แล้วกันที่เราวิ่งไปสุด หรือว่าอย่างตะกี้ผมวิ่งไปถึงห้อง 25 เลย กว่าจะเจอตัวห้องบอสเนาะอะไรประมาณนี้เนาะอยู่ที่โชคอีกทีหนึ่งจากที่ผมเดาก็น่าจะเป็นเรื่องไอ้นี่เนาะ achievement ที่เป็น reach room 25 ครับผมคิดว่าแค่ตีห้องบอสก็น่าจะได้แล้วเนาะคิดว่านะคิดว่า เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะยากไปหน่อย เพราะว่ามันจะมีอยู่ตาหนึ่งที่ผม เจอห้องบอสไปแล้ว แล้วก็ไม่สามารถกดไปห้องต่อไปได้อะไรประมาณนี้เนาะก็น่าจะเป็นการที่เราสามารถตีบอสปั๊บแล้วถึง reach room 25 เลยหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นบั๊กอยู่ก็เดี๋ยวรอแก้เนาะโอเค เดี๋ยวไปเรื่องต่อไปเลยแล้วกันเนาะก็คือเรื่องของตัวเกมเขาปรับอะไรนิดๆหน่อยๆ อันนี้จะเป็นเรื่องปรับและเนื้อหารายละเอียดตัวอัปเดตหลักๆ จะอยู่แค่นั้นนะครับ ก็คือตัวของอะไรนะ Hero Quest Hero License Quest เนาะ Rank S แล้วก็ออร่าใหม่ 2 อัน Accessory ใหม่ แล้วก็ดันใหม่เนาะที่เหลือจะเป็นการปรับอะไรนิดๆหน่อยๆแหละ อย่างเรื่องของ ไปที่ World Section 1ละกันเนาะเป็นอันนี้ Food Shop นะครับ จากเดิมที่จะสามารถใช้เหรียญปกติเนี่ยแลกตัวอาหารได้มากสุดแค่ 5 เนาะ ตอนนี้ก็จะปรับสต็อกมากสุดจาก 5 เป็น 10 แล้วสำหรับทุกอาหารเลยอะไรประมาณนี้เนาะ ให้คนสำหรับอย่างผมก็เป็นที่เรื่องของตัวมากะลองหรือไอ้พวกอาหาร Energy พวกเนี้ยมันหมดซะก่อน ตอนนี้เขาก็เพิ่มสต็อกจาก 5 เป็น 10 เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็โอเค เรื่องที่ปรับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ Lunch Box Drop Chance เนาะ เดี๋ยวผมไปที่ World ตัวอย่างให้ดู ก็อย่าง World 2 ครับที่เป็น Windmill เนาะ เนี่ย Lunch Box ครับ ปกติมันจะอยู่ที่ประมาณ2เอ้ย0.02เอ้ย0.2 หรือ 0.3 เนาะ ตอนนี้เขาก็จะปรับไปอยู่ที่ 0.5 แล้วให้โอกาส drop ไอ้กล่องอาหารเนี่ยเยอะขึ้นเนาะ ประมาณนั้นครับตัวของตัวที่ปรับเนาะ แล้วก็จะเรื่องสุดท้ายของอัปเดตนี้เลยก็คือตัวของ Halloween Event ครับ ตอนนี้ตัวของ Halloween Event เอาตัวกาชา Vanity ออกไปแล้วเนาะ กาชา Vanity ก็คือไอ้พวกที่สุ่มตัว skin อวตารอะไรพวกเนี้ยที่ผมมีเดี๋ยวผมเอาให้ดูก็คือมีอิจิโกะมีพวกแจ็คโอเลนเทิร์นแอสตาหรือโกโจอันนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างก็คือตัวของออร่าเนาะที่เป็นกาชาออร่าประมาณนั้นเป็นแค่ Vanity นะ Vanity ก็คือของสวมใส่ที่เป็นตกแต่งเฉยๆนั่นแหละ ก็ตัวอัปเดตนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับ ก็จะมี เรื่องดันใหม่มาเนาะที่หลักๆ แล้วก็จะมี Hero License เพราะงั้นก็เดี๋ยวช่วงหลังจากนี้ก็จะเป็นการฟาร์ม Hero License แล้วเนาะเดี๋ยวผมพาไปฟาร์ม โอเคแชทแก้ข่าวนิดนึงนะครับ ตัวของ Hero License ตอนนี้ที่เป็น Rank S ผมอาจจะยังทำไม่ได้เนาะเพราะว่ามันต้องใช้ตัว Rank เราน่าจะอยู่ในช่วง Rank Up ประมาณ 137 ปลายๆเนาะเกือบขึ้น 138 ถึงน่าจะพอตีเข้า หรืออาจจะใช้เวลาที่เร็วหน่อย เพราะว่าตัวของรูสวานมันใช้ประมาณ 25 ตัว ซึ่งอันนี้มันยากมากๆเลยเนาะก็อาจจะยังไม่ได้ทำได้ภายในตัวของ part 2เนาะแต่ part 3ผมอาจจะมาเก็บให้อีกหรืออะไรประมาณนี้ละกัน ตัวอัปเดตก็จะประมาณนั้นเลยครับ ใครมีคำถามอะไรก็เดี๋ยวพิมพ์ไว้ข้างใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปตอบให้ คลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคน โชคดีครับ บ๊ายบายครับ
What the dog doing?